สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้แต่วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 14 เมษายน 2568 นะคะ เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักค่ะ ทำสวนจึงมาดูต้นไม้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง อันนี้คือ TA21 นะคะ ที่ปลูกเมื่อวันที่ 22 มีนานะคะ ยังไม่ถึงเดือน แต่ก็แตกยอดดีนะคะ โอ้ต้นไม้ในสวนก็กำลังมีลูกดกเลยค่ะ โอ้ น้อยหนาก็กำลังดกมากเลย ดกมากๆ อันนี้คือน้อยหนาฝ้ายนะคะท่านผู้ชม มีลูก โอ้โห ดกมากเลย แต่ไม่ดกขนาดนี้นะเนี่ย ท่าทางจะดกมาก มากกว่าปีที่แล้ว มีน้อยหนาฝ้าย 2-3 ต้น ชอบกินค่ะน้อยหนาฝ้ายมันอร่อย ทำตอนจะพาไปดูอะโวคาโดนะคะ ที่เวลามันโดนฝนแล้วเป็นไงบ้าง โดนฝนแบบนี้น่าจะงามเร็วนะคะท่านผู้ชม TA21 ก็เขียวเชียวค่ะ โอ้ น้อยหนาก็เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม น้อยหนาต้นนี้ลูกใหญ่ ต้นเมื่อกี้นี่ลูกยังเล็กๆอยู่เลย ปลูกดูนะคะท่านผู้ชม ปลูกแล้วก็จะได้กินลูกมันด้วยค่ะ เต็มเลยนะต้นเล็กๆนะคะ ลูกดกมาก ช่อนี้ก็ดกดูนะคะ ดก ดกจริงๆ ดกกระทั่งลูกปลายเลย ดูเถอะคะ โอ้ ต้นนี้ลูกดกมากเลย จะต้องมาห่อหน่อยนะคะ ต้นเล็กนิดเดียว อายุประมาณ 3 ปีค่ะท่านผู้ชม น้อยหน่าเนี่ย ต้นนี้น่าจะออกลูกเป็นปีแรก ปลูกแล้วเราก็จะได้กิน TA21 ก็งามดีค่ะ TA21 กำลังเขียว สับปะรดก็เริ่มเขียวแล้วค่ะ โดนฝน นี่ทำสวนก็ไม่ทำอะไร ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไปหาหมอมา 2-3 วันแล้ว กินยาพักผ่อนเนี่ยค่ะที่034พอตั้งตรงให้เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เริ่มตั้งตรงได้แล้วนะคะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งเนี่ย วันนี้ก็มากับหมามอมตามปกติค่ะ มอมเอ้ย มอมลูก หมามอม ออกได้ตัวเดียว ชอบมากินหญ้าค่ะ8 ขวบแล้ว8 ปีแล้วหมามอมตัวเนี้ยเขามีเมียชื่อน้ำตาลแต่เมียเขาตายไปแล้ว อยู่กับลูก2 ตัว เขามีลูก2 ตัว นะลูกเนาะ นี่ค่ะ034ก็ประมาณนี้ หลบลูก มอมเอ้ยหลบ ดูต้นนี้ค่ะ พอโดนฝนก็จะนะคะยังมีน้ำค้างอยู่เลย นี่ค่ะพอผูแล้วเขาก็จะเริ่มตั้งตรงแล้ว สดชื่นขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็จะนำปุ๋ยมาหว่านให้เขาหน่อยนิดนึง ก็คือจะเป็นปุ๋ย16 16นะคะท่านผู้ชม นะคะ ทำสวนเตรียมปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะหว่านให้นิดนึงก็จะให้ปุ๋ยอะโวคาโดหน่อย ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็สดชื่นดี บัคคาเนีย ทำสวนเนี่ยนะคะบางทีปลูกทิ้งไว้เนี่ยชะอมเนี่ยบางทีก็กินเยอะไม่ดี เพราะว่ามีกรดยูริกทำให้เป็นโรคเกาต์ได้นะคะ นกก็เยอะค่ะพอฝนตกนกเจ้าเจ้ากันใหญ่เลย ชะอม แป๊บเดียวเองแทงยอดอีกแหละ ต้นนี้ก็จะมีลักษณะนี้ค่ะเริ่มตั้งตรงแล้ว ขนาดไม่กี่วันนะคะเพิ่งทำไป ชะอมก็กำลังแทงยอด โดนฝนนิดเดียว แทงยอด มาดูด้านนี้ที่ ต้นอะโวคาโดทำสวนเป็นไงบ้าง ต้นนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ปูเจ็ด มะพร้าวก็เริ่มติดแล้วค่ะท่านผู้ชม มะพร้าวก็เริ่มติดลูก ดู สะเดาก็แทงยอดเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็นี่ค่ะ จับมัดอย่างนี้เลย ให้โชว์สูงๆขึ้น อย่างตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้ฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่ 8 โมงเช้าแล้วค่ะ 8 โมงเช้าวันที่ 14 เมษายน พามาดูพระหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะพวกพระหนึ่งสี่ วันเดียวนะคะ ขนาดแค่วันเดียว วันเดียวเจอฝนก็สดชื่นเลยค่ะ พระหนึ่งสี่ ตรงนี้อากาศเย็นสบาย ลมโชยมา อะโวคาโดก็กำลังงาม ต้นไม้ก็กำลังออกผลค่ะ ก็เนี่ยก็กำลังออกลูก น้อยหน่า มะนาวก็ดกเต็มต้นค่ะ ต้นเดียวก็กินไม่หมด แค่ต้นนี้ก็ดกมากเลยเนี่ย น้อยหน่า ได้ห่อเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ลูกก็ประมาณนี้ อันนี้คือลูกที่น้อยหน่าที่ห่อแล้ว มีตะไคร้ มาดูมะนาวนะคะท่านผู้ชมขนาดไหนเนี่ยค่ะ มะนาวก็ลูกประมาณนี้แหละ ค่ะ ดก ต้นในบ้านก็มี ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกมะนาวต้นเดียวพอ เราไม่ได้ปลูกขาย ปลูกกิน เร็วมากเลย โตเร็วมาก ดกด้วย น้อยหน่าก็กำลัง ดก เหมือนกันค่ะ น้อยหน่า3 ปี โอ้ ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ น้อยหน่า น้อยหน่า แต่น้อยหน่าหนังไม่อร่อย น้อยหน่าฝ้าย ดูบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมดูค่ะ ท้องฟ้าก็จะเป็นลักษณะนี้ เหมือนฝนจะตกอีกรอบอยู่ ตกแป๊บเดียวก็เคี้ยวเลย ต้นแคมีต้นเดียวแต่กินก็ไม่ทัน เพราะว่ามันออกดอกทุกวัน เนี่ยค่ะ ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกพอกิน เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เก็บกินกับทุกวัน แต่ก็ออกดอกทุกวัน ออกดอกทุกวันเลยขนาดมีแค่ต้นเดียว มาดูบุตเจ็ดนะคะ บุตเจ็ดอะโวคาโดบุตเจ็ดต้นนี้ ท่าทางจะงาม ปลูกวันที่ 22 มีนาดูนะคะ ส่วนอันเนี้ย ไร่เมล็ดอะโวคาโดไร่เมล็ด พอมีเพื่อนมาเขาก็สวยเชียว นะคะ บุตเจ็ด บุตเจ็ดก็งาม พาท่านผู้ชมไปดูมะพร้าวหน่อย มะพร้าวเหมือนกับจะติด แต่ยังไม่ดก อยากให้ท่านผู้ชมดูว่า เราควรปลูกอะไรไว้ที่สวนบ้าง บางทีปลูกแล้วเราก็เบื่อเลย อย่างเช่นชะอมเนี่ย ปลูกมากไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นพืชที่กินมากก็ไม่ดี นี่นะคะ มะพร้าวกำลังออกลูก ลูกนี้ท่าทางจะติดแน่ๆ ลูกนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะ ลูกใหญ่แล้ว กิ่งนี้ก็มีลูกแล้ว กิ่งนี้ก็มี2ลูก ก็น่าจะเริ่มติดแล้วค่ะ ท่านผู้ชม มะไฟก็ดกมาก เป็นมะเฟือง มะเฟืองต้นนี้ก็อร่อย ชนพาท่านผู้ชมดูผลผลิตเฉยๆค่ะ ว่าเวลาเราทำสวนแล้วเราเห็นผลแล้วเราก็ชื่นใจ ถั่วก็พอได้กินค่ะ แต่ลูกอันเนี้ยดกมาก ก็ปล่อยให้มะเดื่อฉิง กินไม่ทัน กินไม่ทัน ก็ร่วง พาท่านผู้ชมมาดู ปลูกฟักทองไว้ แล้วมันก็ได้ผลค่ะท่านผู้ชมปลูกเล่นๆดูมันงามเลยค่ะ เก็บยอดไปผัดกินหลายรอบแล้วผัดใส่ดอกแคน้ำมันหอย ก็ใช้ได้ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีลูกนะคะท่านผู้ชม มีลูกด้วยนะ ปลูกเล่นๆคิดว่าจะได้กินแต่ยอดที่ไหนได้ ลูกก็กำลังมี ทุเรียนก็กำลังงาม ดูมะละกอก็ต้อง ได้กินแน่ๆนี่เก็บแค่ยอดฟักทองไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยแล้วค่ะท่านผู้ชม เนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้กำลัง ก้นเหลืองๆจะส่งมาให้พี่ที่เชียงใหม่กินหน่อย ก้นกำลังเหลือง จะต้องดายหญ้าหน่อยให้สับปะรด หญ้ารกแล้วรกเร็วมากเลย นี่ค่ะ สับปะรด สับปะรดออกลูก3ต้น นอกนั้นยังไม่ออก ทำสวนพาท่านผู้ชมมาดูชมพู่ ชมพู่ที่ว่าอร่อยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ไม่ได้ห่อ แต่ลูกเขาจะอร่อยมากเลย ห่อแต่ห่อไม่หมด มะขามเทศก็ได้กินอยู่นะคะปีนี้อร่อยมากมะขามเทศ เนี่ยชมพู่ถ้าห่อเนี่ย นะคะ ห่อไม่หมดเลย ดูดกนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมนะคะที่สนใจทำสวนนะคะ ปลูกเหมือนที่ทำสวนปลูกนะคะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงถ้าเราไม่ปลูกเราก็จะต้อง ไปซื้อกินแล้วก็ซื้อกินไม่รู้ผลไม้มีสารพิษหรือเปล่าแต่ ผลไม้ในสวนเนี่ยปลอดสารพิษ 100% แล้วก็เรากินแล้วเราสบายใจอย่างเช่นถั่วนะคะ ถั่วตลาดกับถั่วที่เราปลูกนี่ต่างกันคนละอย่างเลยค่ะรสชาติความกรอบความหวาน แล้วก็ชมพู่ก็เหมือนกัน ชมพู่ต้นนี้หวานมากอร่อยมากแม้กระทั่งมะม่วงเรา ไม่มีสารเคมีนะคะท่านผู้ชมเขา จะเหลืองแล้วก็ เนื้อเขาหวานมากเลย ทำนี่นะคะ ทำสวนพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆน้ำดอกไม้สีทอง ปลูกไว้สักต้นนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ก้นกำลังเหลือง ก้นกำลังเหลือง ต้นมีต้นนี้ต้นเดียวก็กินไม่หมด ไปกินแล้วสุกคาต้น 2-3 ลูก แล้วก็อร่อยมาก ดูก้นกำลังเหลืองๆนะคะ ลูกนี้ อ้าวลูก เข้าบ้านแล้วนะ น้ำมอม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาอัปเดตให้ทำสวน ให้ท่านผู้ชมดู เวลาทำสวนแล้วเราเห็นผลผลิต แล้วก็เวลาโดนฝนแล้วเขาก็จะงามเร็วมาก ก็ขอบคุณทุกท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ